บัดนี้เป็นครั้งที่39ตรงกับวันที่18ธันวาคมพุทธศกักราช2568ข้าพเจ้าในะนองค์เทพกนกธรรมพิเศษขอเป็นวาจาสาธย,ยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาในองค์พระเขวังปฏิเทละเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดือนหลวงปู่สินลาตลอดทั้งคู่บาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนา,นนานในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพาาระธัระไตยคุณบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โอจงบันดาลให้จิตของข้า,าเพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแกร่กรารสวดสาธยายมนต่อไปบิสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตาคชันตุเทวตาสทธรมังมุนินาชัตสุนันตุสกาโมขะทงสกเขการิจจรูเปคิริสิขรตเตจจะนิเควิมาเนทีเพะเทจคาเมลารุวะนะคาหันนเคหาวัตถุไมหิเขตเตภุมาจจยันตุเทวานชะลัทธะลวิสเมยะคาคันทัปนาคัติทันตาสันติเกยังมุริวัจันังสาธโวเมสุลันตุ ธรรมะสวัสดกาโลอายัมพันตาธรรมะสวัสดกาโลอายัมพันตาธรรมะสวัสดกาโลอายัมพันตาบทสวดน้มการสิทธิคาถานโมตัสสะปะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัพพุตสสะนโมตัสสะปะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัพพุตสสะนโมตัสสะปะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัพพุตสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตติเมสราณังอัญยางพุทโธเมสราณังวะลัง เอเตนะสัจรวัชเชนัสโติเมโหตุสัพปธานัตทิเมสลานังอัญญังธรรมโมเมสลานังวังเอเตนะสัจรวัชเชนัสโติเมโหตุสัพปธานัตทิเมสลานังอัญยังสังโฆเมสลานังวังเอเตนะสัจรวัชเชนัสโติเมโหตุสัพปธาประสสดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัถายัสสะพะปานินางปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายัสสะพะปานินางปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายัสสะพะปานินางปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา มวดสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตัต่างเอกังสามัญยังพระควาสเกตสุวิหารติกาปิเลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเกตนสติงปัจจามติหิพิขุสเตหิสะเพหะอัลลหันเตหิตัสสหิจันโลกธาตุหิเทวตาเยู้เยนะสันนิปติตาโหติประกวันตัางดัสนายะพิขุสังขันจะอัตโขจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเดวนังเอตนโหสิไอยังโกภระควาสเกตสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเน มหาตาพิคุสังเคนะสติงปัตตมันเตหิพิคุสเตหิสเปหวะอรหันเตหิทาสหิจโนกธาโตหิเทวตาเยปุเยหินันติปติตาโหติปะกาวันตังรสนายะพิคุสังขันจายานุรัมยามปิเยนะปะกวาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาปะกวาตุสติเกปเจกขาถาปะเสยามาติอาทโคตาเทวตาเสยยาถาปินามปะละวามบริโสสมิชิตังวาปาหังภาษานยภาษาในต่างวาปะหังสมิเชยยะ เอวะเมวะสุทาวาสสุเทวิสุอันตรหิตาภะควโตโวโุตปาาตรละหังสุอัตะขตาเทวตาภะควันตังอภิวาติตวังเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวโตสันติเยอมคาตังอภาสมหาสมโยภะวันสมิงเทวกายาสมาคตาอคตามหาอิมังธรรมะสามยังทกิตาเยวะอปราชิตจสังคันติ อาตโคอัปปาราเทวตาปะกัวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตาตะละพิกโกสมาถังสุจิตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถิวันิตานิกะเหตตาอินทรนิยานิลักขันติปันจิตาติอาตโคอัปปาราเทวตาปะกวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาเปรีคังอินทลขีหลังโอหัจะมะเมชาเตจัลันติสุทธาวิมลาจักุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอาตโคอัปปาราเทวตาปะกัวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสลางคตาเสนตเตฆมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปนิปุเรสันติติอัโขวะปะกวาภิกขุอามันเตศิเยปุเยนภิกเเวทัสสุโลกทาตุสุเทวตาสันิปติตาโหติตตาคตังทัสนายพิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกเเวยเหสุงอติธรรมทานังอรหันโตสมมาสะพุทธเตสปิปภะกวันตานังเอตัประมาเยวเทวตาสันิปติตาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตลิเยปิเตภิกเเวภปวิสันติ อานาคาตมตานังอหันโตสมาสะพุตตาเตสะปิปะกวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตาฤหิอาชิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนทะสาทุกังมนสิกโรทัาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตปิปุปะกวาตโอปจจสุปปะกวาเอตาทะโวจั สิโลกัมมนุษย์กัสสามิยะดาปุม,มาททัสสิตาเยาสิตาคินิค้ครับผ้าหลังปบหิตันตาสมาหิตา ภูทูศิหาวสัตลีนาโลมะหังสามพิสัมพุโนโอทาตมนณสาสุตาวิปัสสนนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิรวัตเวโตอมันตยิสัทธาสาวะเกจัสเนละเตเทวกายาอภิคันตาเตวิชาณธาภิกาโวเตจะอัตประมากะลุงสุตตะวาพุทธศาสาสานังเตสัมปาตุนะหุยานังอามนุสสานัฏฐสานังอภิเกสัตมัทคุงสังสังอัตสัตตลิงสังเอกสังขสานังอามนุสสานมัฏฐสงอภิเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธาอหุตัญจะสพังอภิญญายะ ว่าวัคคีตวานะจากุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวกเกศเสนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิริอิุลปุพโสสัตสหัสสาวะยขาปุ่มมากาปีรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยิสสิโนมุธมานาอภิกามังภิกขุนังสามิติงวะนังชาสหัสสาเหเมมุตายักขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยิสสิโนมุธมานาอภิกามังภิกขุนังสามิติงวะนังสาตาคิราติสหัสสายักขานันตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยศสีโนมุทัมนาภิกษุภิกุนางสาวมิถิงวะนังอิเจเตโสและสัสนาสายะัานนะนะแตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยศสีโนมุทัมนาภิกษุภิกุนางสาวมิถิงวะนังเวสามิตาปัญจสตายะกานนะนะแตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยศสีโนมุทัมนาภิกษุภิกุนางสาวมิถิงวะนัง กุมพิโลราชฆา,าอิกโกเมปุรษานิเวสนังปิญโญนาสตตาสหสังยักขานังปลิปปาสติกุมพิโรราชฆา,าอิโกโสโปะคาัสสาัมพิติงวะนงังปุริมันจติสังราชาตตะละโตภาษาสติขันธพันธัอธิปติมหาราชาญยัตสติสโสอุตตาปิทัสสะภะหวงอ,อินทนาามาวะปะลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนามันโตยัตส,สีนโนมรทมนาอภิกรรมพิคูนังสามิติงวะนงัง ทักีนันจติสังราชาวิรุฬหงคตประสาสติกุมพันธานางอธิปติมหาราชายศสิโสพุทธะปิทัสสะพระหัวอินทนามามหาพาราอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยศสิโนมทธรมาภิกรรมพิขุนังสมิติงว่านางปัชิมันจติสังราชาวิรูปโกภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายศศิโสพุทตะปิทัสสะพระหัวอินทนามามหาพาาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยศสิโนมทธรมาภิกรรมพิขุนังสามิติงว่านาง อุตตลันจะที่สังราชาโกเวโรตัดภาษาสติยะขานังอธิปติมหาราชายาสิโสปุตตาปิตัสสะปะหะโวอินทนานามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยิสสีโนมุทพนาอภิกรรมปิกุมมงัางสาม,มิติงเมตนาง ปุณิพัตทิสังทัตตาลโตทกิเนนะวิรุณหาโคลปชิเมนะวิลูกโคกุเวโลอุตรังทิสังจันตโรเตมาราชาสมบัตาจตุโรทิสาทัทานลมานาอัถังสุวะเนกาปิโนวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจันนิกาสถามายาโกเตนทุเวเตนทุวิภูเวิภูโตสหจันทโนกามาสิโตจะกินุวันทุนิมันทุจปานาโทโอปะมัญโยตเทวสุโตจมาจานิจิตเสโนจกคันทโปโนาโลลาชาชนโนสโปอาคูปัญจติโคเจวติมพะลุสุริยวัจสาเอเตจันเย จรา,าชาโนคันธพาสหราชพิโมทมานาอภิกรรมพิกูมมปปกนางสาวิมมติงวะนางอาทาคูนสภานาคาเวสาลาสหาตัดชาการกรรมบรรสตนาอาคูป,ปายาคาสหยาติพิยมบุนาทาตัตลาชาจอาคูนาคาเยสสิโนโอเอราวันโนหานาโคลโสภาคาสสาวิมมติงวะนาง เยนาฆราเชสหัสฐานันติทิปาทิชาปิกิวิสุทธจัคคูเวหาญาสเตวัณมัชปัตตาจิจลาสุปนาอิติเตสนามังอภัยยันตทานะคราชานมาสิสุปนาโตเขมมะกาสิพุทโธสันหายิวตาหิอุปวะหิยันตานะครสุปนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิลหะเตนะสมุทังอสุลาสิตาภาตโลวาสวาเสเต,เตอิทิมันโตยนตสีโนกาลักัญชามหาพิสมาอสุลาธานเวขาสาเวปัจจิตติสุจิตติจัปหาราโทนะมุจีสหสัตตัญจัปริปุตตานางังสเพเวโลจนนามกาสันในยิทธาวาพัดิงเสนนงลาหุปะทะมุขาคมุงสมโยธานิพนนพัทเตภิกขุนางสันวิติงวะนาง อาโปจเตวาปัตวีจเตโชวายโยตถาคตมุรุณาวารุณาเทวาโสโมจายัสสาสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสศิโนทัสเศรจฐะสตากายาสเพียรนาตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสศิโนมรัมมานาภิกขะมภิกขูนางสามิถึงวะนังเวณทูจเตวาสาหติยะอัสฉมาจตุเวยะมะจันทะสุปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรคีตาสุริยะโสปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคีตานะครันตานิปุรคีตวาอาคูมันทวราหกา วสูนังวาสาวเสตโตสะโกปาคภูรินตโตทัสเสตเทนะสะทากยาสเปนนาตะวันนิโนอิทิมนโตชติมันโตวันนามันโตยิสสิโนบุธมนาอภิกรรมุภิคุงนางสาวิติงวะนางอัตฐาคูสาปูเทวาชนะมักกิสศิขาริวะอธิจการเจโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวะลูนาสหะตัมมาเจจจุตตาจะอเนชกาสุเลยยลุจีลาอาโคอาโควาสาวะเนสิโน ทัาเสเตัสตากายาสเปนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยัสสิโนมทัมมานาอภิกรมภิกขุงลองสันมิติงะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมาคิตาปทุสิกาอคูอคูมโนปทุสิกาอัถาคูหัลโยเทวาเยจารโหิติวาสิโนปารลคามหาปารลคาอคูเทวายโสซิโนทัาเสเตัสตากายาสเปนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยัสสิโนมทัมมานาอภิกรมภิกขุงสันมิติงะนัง สกุกากะลุมหาอาุนาอาคูเมฆะนัสสาสหาโอตาตะคยยหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาลักชามิสกาจัยะสสิโนท่านะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติท่าเศตรท่สตาคัยยะสเปนานัตตะวน,น,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันทวันโตยิสศิโนโมทัมนาอาภิกามโพิกุงลังสามิติงงะลัง เขมิยาจุสิตายามะกัตกาเจนยโสสีโนลพิทกาลามสิธาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอาดาคูปรลนิมิตาทัศเตทัสตากัญญสเปนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยโสสีโนมทามะนาพิทการเมทุกขย่งหังสานไม่จิงนังสัตเถเตเทวนิกายาสเปนานัตตะวันนิโนนามันทวเยนะอาคันชูเยจันเยสัททิสาสหอาวุธชาติมกีลังโอขัดินนัมนาสาวังทักเเหมุฆาตตลังนาคัง จันทังวะอสิตาติดตังสุป,ปามาปรามาตัตโตจะกุตาอิทิมะโตสหัสนังกุมารโตติดโสจะโสปาคะสาม,มิติงวะนตังสังขสปามะโลกาบังมหาปรมาปิติทัติอุปป,ปันโนชุติมันโตปิสมุมากายโยยิอสัสสีโสทัสเตตัาอิสราอะโคปเจเกวะส,สวัตติโนเตสันจามชัชโตอาคาห,าหาริโตปริวาริโตเตจัสเปอภิกันเตสิงเตเตเวสพามะเกมาระเสนหาอภิกกรรมิปัสการนะขัสสะมันทิยังเอทะคันหะทะพันทะทะลาเกนะพันธมัตุวัวสปันตาปริวารลทะมาวัมุนจิตาโกจินัง อิติตตะมหาเสโนโอคณะหาเสนังอเปย์สย,ยิปานินาจาระมหาหจัสลังกตวานะเพรละวังเยะ่ถาปวุสโกมีโคธนะยนโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุตโตอะสะยังวเสตนาจัสพังอวิญญาณวะวัคคิตะวานและจักภม,มาตะโตอมันตยิ สตาราสาวเกศเสนรติวานเกเสนาอภิกันตาเตวิชานาทพิกาโวเตจะอัตตาปะมกนุษสุตวาพุทธศาสสานังวีตาราเคหิพากกามุงในสังรมังปีอินชชยมสเพวิชิตสังขามาพยาตีตาเยสัสิโนโมทันติสหภูเติหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ ณโมเมพุทธเตชะสารแลตะลัตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานาลายาปารเมสุลาสิทธิพมาะจินทาจะจจตุโลกาคัมพีและขากาสมุทาปูตุงขังขาจัสมภมชัยยะประสิทธิปวันตุเตชัยยะชัยยะธนริธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิไยสายเสนและเมรุราชพลนาชีชัยยะชัยยะคัมพีละสมงปีนาเคินทนาคีปีสาจปูตการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาองคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานนบุคชา ชัยยะชัยยะวัลุนนมุกษัตตาชัยยะชัยยะจำปาธินาคกุลละคันทกชัยยะชัยยะคชคนทศุลลงสุกะลักผู้ชงสีหะพยักคดีปาชัยยะชัยยะวัลุนนมุกขยาตาชิตาชิตาเสนาเรปุลนะสุตินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาจีวีชัยยะชัยยะธรณีินีินสตาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสตาชัยยะชัยยะมังคลาลัญญาภะวะเขชัยยะชัยยะวัลลุนนักเขชัยยะชัยยะละขเสสุรภุชเตชา ชยชยะพเมธทัคนาชยชาะราชธิราชาชัยชยชยะปตวิสพังชยชยะอรหันตาปจเจกพุทธสาวังชยชยะมเหสุโลหะโลหะเนเทวาชยชยะพัมมาสุลโขชยชยะนาโควิลุภโกวิลุภโกจันทิมารวิ อินโทเจเวนัตเตโยจากุเวโรวะลุโนปิจอาคิวาโยจปาชุนโคกุม,มาโลทัตตะลัทธโกอัฏฐานละัสะมหาเทวาสิทธิตาปัสะอาทะโยอ,อิสิโนโสาวกาสปาชยยะรามโมพระวันตุเตชยยะธมโมจะสังโฆจ,จะทัสปาโลจะชยยกังเอเตนะชยยะเตเชนะชัยะยสดีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตธเชนะโหตุเตชยยะมังคะาลัง ชัยโยภิพุทตสสิลิมตัวอายังมลสัจจปาปิมตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปมุทิตาชยตถาภามคณาณไมห็สิโนชัยโยภิพุทตสสิลิมตัวอายังมลสัจจปาปิมตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปมุทิตาชยตถาอินทะคณาณไมห็สิโนชัยโยภิพุทตสสิลิมตัวอายังมลสัจจปาปิมตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปะโมทิตาชยตถาเทวคณาณไมห็สิโนชัยโยภิพุทตสสิลิมตัวอายังมลสัจจปาปิมตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปมุทิตาชยตถาสุปันนามห สิโนชัยโยปิพ no. <disaster> ุทธศาสิริมโตอายังมาราสัจจปาปิมโตปราชโยอุโพสยามโพธิมนเทปโมริตาชยานตถานาคขะนาำมเหสีโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมาราสัจจปาปิมโตปราชโยอุโพสยามโพธิมนเทปโมริตาชยานตถานสภามขะน้ำมเหสีโน ช้ยันตตโพธิยาโมเสักยานันนทนที่วัดโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชย่ามังคัลเลอปราชิตปัลละเกศเสสิทธิ์พระทวิโภวเลอภิเสเกสศปัพุทธานังอคาปัตโตบาโมทติสุนักขตังส่มังคัลลังสปปปัตตังสุวนบททตังสุขโนชนมุหุโตจะสรยิฐังพัมมะจานิสุปัทกินังกายกรรมังวาจกรรมังปัทกินังปัทกินังมโนกรรมังปณิทีเตปัทกินาปัทกินานิกาดวานัลพันตติภะทัคกิเน เตยัตถัลัาสุกิตาวิรุณทาพุทธศา,าสนีอโลคาสุกิตาโาาหทัสหสเพหิยติภิสุนันตุผลโตเยเรวะอสมิธานนอธิคตาทีขายุตาสตาโห,าหตุสุกิตาโหตุสัพพทาละขันตุสัพสาตานังละขันตุชิตนัสสาสานังยากาจิปัฏนาเตสังสเพปูเรนตุมโนรัฐายุตตกาเนประวัสันตุวสังวสาวะนาห,หกาโลคาจุปตวาเตสังนิวาเรนตุจัตสัพพทากายาสุขังจิตะสุขังอรหันตุยะทานะหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมัญปะกวาสาวัติยังวิหารติเชตวะเนอนาถิติกะสะอาลามเณตตะลัโขปะกวาภิกขุอามันเตสิภิกขรวุติปัทันเตติเตภิกขุปะกวาโตปจัตสูงปะกวาเอตตะวะจะอุปาทาวาภิกขเวตตะคาตานังอนุปาทาวาตถาคาตานังทิตาวะสาธาตุตามาเตตตาดามานิยามตาสัพเปสังขาราอนิจจติตังตถาคาโตอภิสัมพุชติอภิสมิติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเตตาวะอาจิกคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวัตติวิปัชติอุตตติิกโรสัพพเ สังขาระอนิจจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอุปาทาวะตถาคตานังทิตาวัสสาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเปสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมมิติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมมิตวาอจิกติเทเสติวัญญเปติปัตเปติวิวรติวิปัสติอุตานิกโลติสเปสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาพิกปิตถาคตานังอุปาทาวาถาถาคตานังทิตาวัสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเปธรรมาอนัตตาติตังถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมตวาอาจิคติเทเสติปัญเปติปัตเปติวิวัติวิปัชติอุตตานิกโลติสเปธัมมาอนัตตาติอิธามโมจพักรวาอัตมนาติพิกูพักรวาตัวาสิจารอภิณันตุนิติบทสวดพระเทกรัตตคถา อาทีตังนานาวาคะเมยานปติกังเขงอาณาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทตีตัมปะหินาตังอปันตัญจะอาณาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจจโยธรรมตัตถาตัฏฐวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปันตังวิธามนุภาพูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้านในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงันคอนแคลงขอบคุณพ่อพูอาการเช่นนั้้นไว อาเจวากิจมาตาปังโกชัญญามาละนังสุเวความเพียรไปกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะดูความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังคารันเตนะมหาเศในนมัจุนาเพราะการผัดเปลี่ยนต่อมัจุลาซึ่งมีเสานามากยังไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมตันทิตังตังเวพรทเทคลัตโตติส e ันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่ำเกา่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดการตักตงวันกลางคืนว่าผู้เป็นโยแมและเพียงนาทีเดียวก็น่าชม มวสวดธรรมะสังเวคปัจเวคณะสเปสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขาราทุกหาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทรยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปธัรมานัตตาสิ่งเทั่งง่ายทั้งปวงเท่าที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวงชีว al um um uh ิตดังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวงวราดังความตยเป็นของยั่งยืนอวสังมัยามนิตะพังอนเราจะเป็นตายเป็นแท้มาณะปริโยสารังเมชีวิตดังช <tr> ีวิตของเรามีความตายไปที่สุดรอบชีวิตดังเมอนี้ต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงว่าดังเมนนี้ต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะคนที่จะสังเวชอาญยงกายโยอจิรังนั่งกายนี้มีได้นั่งอยู่นานอะเปตวิญญาณุขันตปัสจาวิญญาณ ชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธทิเสสติจากนอนทับปัทวิงขึ้นแผ่นดินกะ,ะวิงพระลาอุวาประดุจหนังว่าท่อนมาและทอนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อันิกจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิลุนชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเนสังบูปสมโมสุโข,ขความเข้าไปสงบระงรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพพสตมามัลติจจะ สัตว์ต่งางกำลับโปรงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมณิส,สามนี้เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนันติเมเอตะทาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อไม่มีกอะเรเลยบท <c oughs> สวดเมตตายอย่างกินจิ ยังกินจิกุสลังกามังสะเพหิปติหิกตังคุณยังนุอนโมธันตุสุนันตุปนโตเยเทวาอสุเบิงธาเนอาทิตตาติกาจุตาสตาหนตุสุกิตาหนตุทุกขาปมุญฉันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญฉันตุสเพยยติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญฉันตุสเพอายติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญฉันตุสเพปิสาสเพยักขาสเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญฉันตุสเพอาจาริยุปชายาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญฉันตุ ส,ส AH ัพเพนักตาสุขิตาหุ่นตูทุกขาปรมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุ่นตูทุกขาปรมุญจันตุสัพเพสามติหนังสามิจันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติปะขวานะโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติปะขวานะโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติปะขวาบทสวดปฏิทานคกถา ยาเทวตาสันติวิหารว,วานีนเเทูเปคะเลโปรติะเลแตหิงแตหิงตาธรรมะทานเนนะพระวนตูปูชิตาสดถิงกะลนเตทะวิหาระมันทะเลเทราจมัชานะว่ากาจพิฆวสาลามิกาฐานะปฏิอุปัสาการามาจติสานิคามาจิอิสลาชาปานะปูตาสกิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชายใหญ่ปีจะอันทสัมภวะรักเสตชาตาอัตวูปปาติกาหนึ่งญาณิกังทำม,มามะลังปฏิจตเตสเปปิตุกัสกะลนตึสังขะยัง ทาตุจีลังสตังธมโมธรรมธาลาจะปุกาลาสังโฆโหตุสมโคมาอัถายะจะหิตายะจะอัมเหระขัดตุสตาโมสเพปิธรรมจาริโนวุตติสัมปะปุเนยามะทำเม,มีอริยประปเวทิเตปสนนานาโหตุสเพปิปาลิโนพุทธศาสเนสมัมมาทานังปะเวชนโตกาเลเทวะปวัสตุวุตติภาวิญญาสตานังสมิทังเนโตเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตทะละชังนิจังละขันติปุตตังเอวังทำเม,มียนาลาจานโนปะชังละขันติสัพพะทา บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตาจานิทุกาพยาปตาจันิพยาโสกปัตาจันนิะะโกาานสกาหวนตุสเพปิปานิโนโอเอตาวตาจัอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโม,โมทันตุสัพสัมปติสธิยาทานังถทถทนันตุสตาญาสีลังละคนตุสัพพาธาภาวนาพีละตาหอนตุขฉันตุเทวตาคาถาบทสวดสุมังคละคาถา โหตุสพังส응ุมาลังละขันตุสัพเเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสทีโหตุนิลันตะลังโหตุสพังสุมาขังละขันตุสัพเเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทีโหตุนิลันตะลังโหตุสัพังสุมาลังละขันตุสัพเเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหตุนิลันตะลัง สัพเพพุทธาพรัตปาปจจการนันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตชีนะลักขังพันธามิสัพพสโสสัพเพพุทธาพรัตตาปจจการนันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตชีนะลัขังพันธามิสัพพสโสสัพเพพุทธาปรัตตาปจจัการนันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตชีนะละกขังพันธามิสัพพสโสสัพเพพุทธาพระัตตาปัจเจการนันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตชีนะละกขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัตปาปัจัการนันจัยอย่างพระหลังอรหันต สัพเพพุทธาภะรัปตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจติเชนะละขังปันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภะรัปตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจติเชนะละขังปันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภะรัปตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจติเชนะละขังปันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภะรัปตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจติเชนะละขังปันธามิสัพพะโส โดยอำนาจแห่งบุคคลที่กาพระเจ้าได้สสดสาธยายพระพุทธมนต์น,นี้ข้าพระเจ้าขอรำกล้กางอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรคอาลัย ขออนุสงฆ์แห่งบุุคลนี้จงเป็นสภพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่ข้าพปลภไปจากทุศกศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหลงได้อันสุจริตมั่งคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สเต็ิประสัมมาสัพพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนาน อีกทั้งขอเทพเทวนาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุคคลนี้เพื่อประสิทธิประสานพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลประเสริฐวัตุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตุมงคลนัปวง,งที่สามถึงอเมรตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยธธพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชาทุกประการเธอสาธ